เรามาดูช็อตนี้กันเลยดีกว่าครับ นี่คิวไป3นะ นี่ช็อตนี้ โอ้โหตายกลางอากาศ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PokemonUnite กับผม Kelvin Crush วันนี้เราจะมาเล่น Cinderace เอสเบิร์น ของเรานั่นเอง นี่คือของที่เรามีนะครับ Scope Lens Razor Claw แล้วก็ Muscle Band นะ สามอย่างนี้ก็เป็น damage จ๋าๆเลย Muscle Band ทำให้เราตีแรงแล้วก็เร็วขึ้น แล้วก็ Razor Claw ทำให้เราตีให้ศัตรูแบบติดหนืดนะครับ แล้วก็อันที่สำคัญและขาดไม่ได้เลย อัพจนเลเวล30 นั่นคือ Scope Lens นั่นเองทำให้เราตีติดคีเห็นไหมคีขึ้นไหม ไม่ขึ้นยัง <laughs> ยังเป็นกระต่ายน้อยอยู่ โอ้โห มีปิกาจูอยู่กับเราสาย damage ครับเลนล่าง โอ้โห โดนตะปบไปหนึ่งที เฮ้ยเขามี Ghost เฮ้ย โอ้โห แรงอยู่ครับ Ghost น่าจะมีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ครับวันนี้ โอ้โห มีสิทธิ์หนี <laughs> ไม่บวก ไม่บวก ต้องเล่นถนอมมากครับตัวนี้บอกเลย เพราะหลังเกมนี่คือแบบเอาไม่ลงแน่นอนครับ ยิงจบจบจบเลือดหมดแน่นอนบอกเลย <laughs> โอเค ก็เล่นซ่ามากไม่ได้ครับ ตาแรกแต่ยึดได้ไหมเนี่ยไม่มีคนอยู่เลย เอ้ย ทัน โอ้โหไปแล้ว สไลด์สไลด์ มา ตัวได้นะ ตัวได้นะนาย <laughs> เฮ้ยเพิ่งเกิดละถือว่าเร็วครับ โอ้ข้างบนก็โดนกดอยู่นิดนึงนะครับ แต่ฆ่าได้โดนฆ่าได้ฆ่าได้เพื่อเราโหด โอ้โหทั้งปิกาจูทั้งเอสเบิร์นได้แล้วครับหนึ่งต่อไปครับ เอา Ghost เอา Ghost ทันได้ เออโอ้โหก็ถือว่าเกือบตายครับ แต่ว่า teamfight ที่ดีครับปิกาจูครับ good job well done เราเก็บเบอร์รี่ของเขาก่อนครับ นี่ step เก็บเบอร์รี่ก็ถือว่า skill เขาก็มาทดแทนความบางเขาได้ดีนะครับเขาสามารถหลบได้นี่ครับพุ่งได้ไม่แดเรา dash ได้สองรอบกด eject button ไปอีกก็ blink แล้วก็ sweep ได้อีกรอบหนึ่งครับโอเค ก็ถือว่าเป็นตัวที่ฟาร์มไวมากๆครับตัวนี้เอสเปิลของเราเอาไงต่อดีปิกาจูกบมารอละ เออ เข้าเข้า <laughs> เข้าไปข้างบนอ่ะ เราตีตัวข้างล่างเอง <laughs> เอ้ย อย่าหนีฟุจิกิโซ แตก เฮ้ยโกดกันมากไม่ได้หรอกเลือดเขาน้อย <laughs> กดกด เออ แตกแล้วครับแป๊บเดียว โอ้โห เกมนี้น่าจะเป็นไปได้สวยครับ เพราะว่าผมคิดว่าผมน่าจะเกิดครับตานี้ เพราะเรามีปิกาจูกดเขาอีกครับ โอ้โหเขาเล่นสายพิษด้วย น่าจะลำบากนิดนึงครับ เพราะเรา dash ได้ แล้วก็มีแต่ตัว damage ที่แบบการเคลื่อนที่นี่ถือว่าจัดจ้านในย่านนี้ทุกตัวนะครับ นี่โอ้โหกบมาอีก ถือว่าเคลียร์มอนแบบฮวบฮาบบอกเลย เฮ้ยข้างบนมีไล่ลงมาตรงกลางครับ โอเคกบไปช่วยไหมไปแล้วครับเจอตรงกลางครับ ไป โอเคน่าจะเรียบร้อยนะ เรามาฟาร์มต่อดีกว่า เดี๋ยวไม่มีใครกันล่าง เดี๋ยวสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับด้วยกันก็อย่าลืม add มานำ ID ที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับแปะไว้ให้นี่โอเค add มาได้นะครับเล่นด้วยกันขำๆครับ เอ้ยนี่ไง double kill โชว์ไหม สไลด์ โหได้อีกตัว ก็เล่นขำๆครับไม่ได้โหดอะไรครับ ต้องการเพื่อนเล่นแค่นั้นเองครับ ช่องเหงาเหงา <laughs> หยอกหยอกหยอก โอเค ถือว่าตานี้เรายังไม่ตายนะครับก็ถือว่าน่าจะโอเคอยู่ครับกบมาไล่อย่านะขอร้องโอ้โหพุ่งมาด้วยกด ulti มาดิตัวตัวเปล่าโอ้โห so close that was so close เฉียดฉิวมากครับเมื่อกี้ โอ้โห ท่าใหญ่ปะทะท่าใหญ่โอ้โหหลบเลเซอร์ครับจังหวะนี้บอกได้คำเดียวว่าตายอย่างเขียดแน่นอน นี่ โอ้โหหลบลูกบอล ไม่ได้หลบเขาปาไม่โดน <laughs> เล่นยากอยู่ครับโกดท่าแรงก็จริงครับ แต่ต้องเป็น expert เท่านั้นถึงจะแบบการ ใส่ skill อะไรให้โดนนี่ค่อนข้างยากเหมือนกันครับโค้ช โอเคโอ้โหดูการเคลียร์ creep ของเราครับ อย่าให้เราได้เกิดครับบอกเลยแต่ไม่มีเวลาได้ dunk เลยครับล้นแล้วครับตอนนี้ ตังล้นโอ้โหยังไม่ทันได้ยิง มันแรงมากๆครับ เดี๋ยวต้องเก็บโค้ดก่อนที่เราจะ dunk ได้เขามากวนใจเรา ตายไหมเออตายเฮ้ย ตัวอะไรแวบๆนั่นไงว่าแล้วสวยแล้วปิกาจูทันอ่ะ ปิกาจูไม่ทันครับผม โอ้ย ครับแรงทั้งคู่ เดี๋ยวลองข้างโอ้โห laser beam โอเคข้างบนก็ไถมาเรียบร้อยนะครับป้อมเขาก็แตกแล้ว โอ้โหนกก็ดุอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> ข้างล่างโอ้โหปิกาจูอยู่สองข้างล่างเขาโยนไปเนี่ย ผมคิวคนโยนด้วยวะ <laughs> โอเคเหลือเวลาอีก4 นาทีครึ่งครับ โอ้ย โลแล้วเพื่อน โอ้โหไม่กลับด้วยไงล่ะโหดโหด เฮ้ยข้างล่างนี่เขา ATM อ่ะ เขาโอ้โหเขาปล่อยให้เราฆ่ามีกบมาเก็บอยู่โอ้โหเราไม่ไหวว่ะ หนีเหอะโอ้โหโอ้ยใจเย็น โอ้โห ถึงกับเสียว <laughs> ดูเลือดด้วยครับเก็บก่อน เราจะไม่ยอมสละชีวิตให้กบเอายิงวืดไปหนึ่งที เฮ้ยเอาอยู่ในป้อมไม่น่าเลยกบ double kill ไปแล้วกรนินจา โอเค ตายไป2รอบแล้วไม่ควรอย่างยิ่ง ไปบนดีกว่า <laughs> หนีภาระหน้าที่จากข้างล่างก่อน ขอฟาร์มอย่างสงบสุขก่อน เดี๋ยว late game เราจะได้ไปลัด Thunder ได้ปะเนี่ย คำนวณไว้อย่างดี นี่แหละช่วยเพื่อนตี creep ใหญ่ด้วย โอ้โหข้างล่างก็ได้ kill นะครับ ต้องเอากบไปชนกบไปอย่างเงี้ย โอ้โห ข้างบนก็ เละเหมือนกันครับ โอ้เกมนี้น่าจบเร็วครับเราก็จะคีรัวๆให้ท่านผู้ชมได้ดู คาแม็กมาดิ ขอยึด ตึมได้ก็ โอ้โหปิกาจูมา โดนตีด้วย <laughs> มา โอเคถอยก่อน ยิงอะไรครับเนี่ย โอเคกลับไปตั้งหลักครับ เมื่ออีก2นาทีเมื่อเหลือเวลาในเกม2นาที Thunder มันจะเกิดนะครับ ก็ให้เราไปเต็มตัวรอได้เลยผมก็จะ เอา buff ฟาร์มรอครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแล้วเกมพลิกล็อกนี่เราอาจจะเสียใจได้ครับ ต้อง buff ตัวเองก่อนครับให้โหด โอเคมาเพื่อนๆ 20 seconds left โอเค เอา <laughs> สองตัวโอ้โห สองตัวแตกไปแล้วครับโอ้โหฟิชกีมาได้อีกตัวหนึ่ง triple kill เข้ามาหลบในพุ่ม โอเค เขาน่าจะยังไม่เกิดนะ น่าจะไม่ทันอ่ะเพิ่งเกิด โอ้โหสาวกับ เกนินจาครับแป๊บเดียวครับ เขาเพิ่งมาครับโอ้โหตานี้น่าจะ ขาดครับ ไปแล้วครับ อ้าวคาแม็กมากันป้อมครับ <laughs> เจอวิชาทะลุทะลวงนี่ครับคาแม็กเข้าไป โป๊ะโป๊ะเป็นไงครับคี500 600เนี่ยโอ้โหมาโดนหลักๆน่าจะไม่เหลือครับเรียบร้อย เกมนี้กบฆ่าผมเหมือนกันเลย3รอบแล้ว <laughs> อะไรครับเนี่ย ป้อมล่างเรายังไม่แตกครับ ข้างบนชุลมุนชุลเกครับ โอ้โห กบคิวไปแล้ว โอ้โห นกไถไป โกตาย กิบานะยิงเลเซอร์ ทันไหม ไม่ทันครับ เพื่อนเราดังมาแล้ว ดังอีกที โอ้โห ดังแบบ ข้างหน้าเลยครับ ด้วยความไม่ปราณี โอ้โห มาครับ เราเกิดแล้วครับ อีก 50 วิสุดท้าย 55 วิ เราจะฆ่าใครได้บ้างครับตอนนี้ โอเค ขอเวล 15 มา โอ้โห ถ่ายมาแล้ว ถ่ายมาเลยเพื่อน ยึดได้เปล่า โอ้โห ยึดไม่ได้หรอก เรา damage แรงกว่านั้นเยอะ นี่ไง แตก ไงอะ คาแม็กก็คาแม็กครับ แตกหมด มาจังหวะนี้ โอ้โห สองตัว โอ้โห ตายกลางอากาศ โอ้โห combo นี้ epic มากๆครับ จบเกม Surrender ไปที โอ้ก็ค่อนข้างขาดครับอย่างที่บอก มาดูสกอร์กันครับ โอ้โห MVP ไปครับตานี้ ฆ่าไป 16 Cinderace เอสเบิร์นเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย เจอกันครับ